ปลูกตะไคร้หอมไว้ครับ ตะไคร้หอม ด้านโน้นก็มีครับผม เอาไว้ตัด สุมไฟไล่ยุงครับตอนเย็นทุกวัน ให้วัว นี่เลยก่อไฟให้วัวอย่างนี้ครับ นี่คือบริเวณคอกวัวครับ ต้องทำความสะอาดทุกวันครับ เผื่อไม่มีแมลงมี สัตว์ร้ายมาครับมันรบกวนเขานะครับ ตะไคร้หอมครับปลูกไว้ สำหรับ ใส่ กองไฟครับไล่ยุง นี่ครับบริเวณคอกวัวครับ ต้องทำให้สะอาดอย่างนี้ครับ เขาจะได้นอน หลับสบายสบายเหมือนเราอยู่สบายสบายครับ นี่หญ้าครับหญ้าเตรียมไว้ให้เขานะครับ หญ้าเตรียมไว้ให้เขา ทุกวันครับเพราะเดี๋ยวนี้หญ้ามันเยอะ ฝนดีครับหญ้าเยอะ หญ้าในแปลงก็เยอะ หญ้าในสวนผลไม้ก็เยอะครับตัดหญ้าในสวนผลไม้มาให้วัวครับ 2 in 1 ครับผม ได้ประโยชน์2ด้าน